สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบผมอีกแล้วนะนายเดบิกนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเก็บ rank เหมือนเดิมนะครับเอาให้ขึ้น rank Gold 1กันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลารี rank อีกแค่2วันนะ rank จะรีแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ rank Gold 2เนาะก็ได้ไปแอบเก็บนอกรอบมานะครับนะตอนนี้แต้มเป็นเท่าไหร่ผมดูแป๊บนึงนะตอนนี้แต้มเป็น 2,641 แต้มนะครับก็จะมาดันให้ขึ้น rank Gold 1กัน Gold 1ต้องใช้ 3,000 แต้มงั้นเราไปลุยเลยดีกว่าทีมก็ใช้เป็นทีมเดิมนะครับ let's go มาฮะตอนนี้เราก็เจอด่านแล้วเป็น stage มารีนฟอร์ดอีกแล้วนะครับนะฝั่งนู้นมีปูกราฟนะครับมีแซทเทิลแล้วก็ลุงแสงกับลุจิโอเคฝั่งเรามีนิกาโซโล บูเล่บูเล่มีคนเล่นบูเล่ด้วยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอาจจะเล่นเก่งก็ได้นะครับนะ โอเคมาตอนนี้ผมก็ใช้ลุงแสงเปิดก่อนนะเพราะว่าถ้าเอาปูกราฟไปเปิดก่อนรู้สึกว่า เดี๋ยวเกมหน้าผมน่าจะเอาปูกราฟไปเปิดก่อนนะแต่เกมนี้ผมขออนุญาตเปิดด้วยลุงแสงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า คือด้วยความที่ว่าสายโล่เขานี่มันเป็นคิซารุเนาะแล้วก็ลูฟี่อีกนะครับไหนจะกราฟอีกนะผมรู้สึกว่าลุงแสงนี่มันน่าจะเดินเกมได้ไวกว่านะสำหรับ ถ้าให้เทียบกันระหว่างกราฟกับลุงแสงเนี่ยผมรู้สึกว่าลุงแสงนี่มันเปิดปราดนะแป๊บเดียวเสร็จนะครับมา ready มาไปฮะ โอเคเราก็ไปธงกลางกันเลยเราจะได้คุมธงซี นะนิกะเราไปแล้วไง โอเคผมขอดึงธงนี้ก่อนแล้วกันให้นิกะมันเปิดก่อนนะ โอเคดึงเลยครับ ฝั่งนู้นเขามีปู่ไงเราต้องหาหลอยปู่นะครับ ดึงธงต่อไปฮะตัวลุงมันเก่งฮะช่วงนี้ลุงมันโกงแล้วก็เอาหน่อยฮะตัวอะไรไม่รู้ครับมีครบทุกอย่างฮะอ้าวปู่หลุด ตรงนี้ใช่แน่นอน ยืนนิ่งสนิทลูฟี่มันไม่สนใจตีแม่งเลยแล้วกันตีฟรีฮะโอ้โหนี่ไง ไอเราก็มัวแต่มองอย่างอื่นโอ้โหไม่ตายด้วยนี่เกือบแล้วไงโอเคครับตีสวนเลยตีสวนได้1คิวตีสวนไปอีกล้มอุ้ย โดนต่อยสวนอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าลูฟี่หลบโอเคหลบไม่ทันงั้นนอนชิมก้อนมะม่วง <laughs> อะไรวะเนี่ยมาฮะเอาปูกามาต่อคลิปนี้ไม่ได้ fix นะว่าจะเล่นตัวอะไรเป็นหลักนะเพราะว่าไม่ได้มารีวิวตัวนะครับมันจะมาไต่ rank นะครับเอาให้ขึ้นสักทีนะครับไม่รู้ว่าผมจะไต่ขึ้นแพลตินัม2ทันหรือเปล่านะเพราะว่าแพลตินัม2นี่ขาดอีกตั้ง 2,000 นะครับเพราะว่าถ้าผมขึ้นโก1ไปอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งหลังแรงเหรอแรงเหรอฮะคิสรุอุ้ยอุ้ย โอเคเขาบวกกันไปให้เขาบวกกันไปใจเย็นๆเราจะบึ้มนี้เกือบเอายังโดนอยู่อีกไม่เป็นไรครับ คนเราผิดพลาดกันได้แต่อย่าผิดพลาดบ่อยมาเดมาเด เดินถอยห่างครับเดินถอยห่างกราฟเราหนัวมากหนัวมากไม่ได้เฮ้ยหนัวมากไม่ได้หลบออกมา มี มีแชง เราจะเอาได้ไหมเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้ซะด้วยหลบต่อยธรรมดานั่นโดนปาดหน้าหงายอ่ะ <laughs> คือเลือดน้อยแค่นี้ก็โดนแชงเก็บเป็นเรื่องธรรมดานะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเน็ตอย่าพึ่งอย่าพึ่งเน็ตอย่าพึ่งนะจ๊ะขอร้องนะจ๊ะอย่า โอเคโอ้โหแม่งเกือบละคือถ้ามันหลุดนานกว่านี้นี่เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันค้างนานกว่านี้นี่น่าจะแห้งนะครับกระโดดไปก่อนตายไหมไม่ตายด้วยรุจิมันเอาไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปฟันหนึ่งที่ เอาเดี๋ยวดึงเลยดึงเลยฟันสวนเลยแล้วกันฟันต่อโอเคดื้อไงไม่ยอมออกอุ้ยอุ้ยคือมันปิ่งปิ่งนะเว้ยเอาได้กราฟมาด้วยเว้ยโอเคครับ skill หนึ่งตอนแรกนึกว่ากราฟมันจะไม่ตายก็เลย skill หนึ่งฟรี ตีไปซัตเทิลโอเคอุ้ย 1,800 หรือ 18,000 นั่นน่ะ น่าจะ 18,000 ตรงนี้ จะสวยโอ้ยเจ็บโดนตัดไม่แค่พีโอเคแต่เราได้ kill มาแล้วครับอ้าว ได้ kill ปุ๊บก็หลับเลยไม่เป็นไรตอนนี้เราธงนำนะครับ 4-1 นะ30 วิสุดท้ายเขาจะดึงทันไหมเนี่ย ไอตัวเราเอากราฟมาก็เดินช้าๆอยู่ด้วยจะถึงไหมก็ไม่รู้ตรงกลางนี่เขาจะดึงแล้วเพื่อนบูเล่ไปก่อนเพื่อนอันนี้มันคือ skill อะไรอะตัวผมก็ไม่เคยเล่นซะด้วย เอาละไงลูฟี่ช่วยกันสวยมันต้องอย่างนี้แหละรอกราฟมันลุกครับ Galaxy Device โดนมา ลุกขึ้นมาเอาบูโฮไปชิมแม่งเอ้ยโดนคิสรุอีกคิสรุมันมีโล่ต่อยสวนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงบอกเลยเจ็บบอกเลยเจ็บยังไม่ตุยกันเนี่ยล้มอยู่เหรออ๋อตอนนี้มันล้มอยู่อะหลบหนึ่งทีต่อยต่อยเอาโหคิสรุฝั่งเรามันลาดไปแล้ว1 วิโอเคสวย ก็ชนะด้วยสกอร์ 3-2 นะครับก็เกมนี้ไม่ได้แบบว่าอะไรไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้พลิกไปพลิกมาเนาะเราก็คุมเกมนะเหมือนว่าฝั่งนู้นเขาจะหลุดด้วยแหละตอนนี้เราได้แต้มบวกเท่าไหร่เราได้แต้มบวกมา120บวกกับอีก20แต้มบวกโซโล่นะครับได้เป็นบวก140นะโอเคอัปเดตตะกอร์สูงสุดด้วยนี่เป็น rank สูงสุดแล้วเหรอที่ผมเคยไปถึงที่รหัสที่เคยไปถึงดีกว่าแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า rank สูงสุดที่ผมเคยไปถึงคือ rank อะไรนะเพราะฉะนั้นก็ไปกันต่อฮะ มาฮะเป็น stage มารินฟอร์ดนะครับคือที่ช่วงนี้นี่คือผมลงคลิปเก็บ rank บ่อยนะเพราะว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ลุงแสงมันเก่งนะครับแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรลงคลิป gameplay ให้คนที่กำลังเก็บ rank เนี่ยใครที่ท้อๆอยู่เนี่ยก็ดูผมนะครับนะมาหาช่องดูว่าเอ้ยคนอื่นเขาเล่นเก็บ rank เป็นยังไงบ้าง gameplay เป็นยังไง ก็ถ้ามีอะไรดีก็เอาปรับไปใช้นะครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกนะครับ <laughs> ไม่ค่อยจะมี trick อะไรดีเท่าไหร่นะครับนะก็ถ้ามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้คนไต่ rank ได้ก็จะดีมากๆเลยนะเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่เขาแบบว่าไต่ rank แล้วท้ออะไรเงี้ยนะครับนะเจอบางทีก็อาจจะเจอทีม ไม่ดีไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เข้าขาหรือว่าวันนั้นเราอาจจะเล่นไม่ออกก็ มานั่งดูคลิปผมได้นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เก็บ rank solo rank นะ ตอนนี้ผมก็เลยเอากราฟออกมาบ้างนะเพราะว่าตอนแรกเอาคิสรุมา เราก็เปลี่ยนบ้างเอากราฟมานะครับ ready จัดไปฮะมีชอปเปอร์สายวิ่งด้วยอันนี้เขาน่าจะเอามาเล่นแบบเก็บเศษนะครับนะทำ boost 3อะไรอย่างงี้ โอ้ชอปเปอร์มันดึงเลยว่ะมีคิสรุ2ตัวเขาจะไหวไหมเนี่ยไม่อยากไปตรงกลางเลยวะ <laughs> ไปทีไรแล้วเหมือนแบบเหมือนลางตุยมันมาแต่ไกลอ่ะ น่าจะเอาไม่ลงนะครับให้เพื่อนเขาเล่นไปก่อน เราต่อยหลอยๆอะไรเงี้ยหลอยอย่างเงี้ยได้อยู่โดนไหมไม่รู้ต่อยไปก่อนโอ้โหโอ้โหโดนแข็งอีกหลบออกมาก่อนไอเราก็ขี้ป๊อตซะด้วยเล่นกราฟอะไรอย่างงี้นะครับอ้าวมันไม่มีเลือดไม่มีเลือดก็ใส่โอ้โหแม่งหลบได้ด้วยผมหลบออกมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตุย เอายังไง รอ skill ฮะรอ skill อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้ลุงแสงสวยแล้วไงตรงนี้ต่อยสวยนะไปฮะไปเปลี่ยนเป็นลุงแสงมาดีกว่า <laughs> ตัวมันเล่นแบบเขาเรียกว่าไงมือใหม่เล่นได้มือเก่าเล่นดีโอ้โห ลุงกราฟเราบูโหโหดป่ะมันเก็บหมดเลยไง นะครับสำหรับคิซารุนะใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะครับเล่นไม่ได้เก่งมากก็ลอง เริ่มจากคิซารุนะครับเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับนะก็แค่เลี้ยงเลือดเยอะๆไว้นะครับนะพอใกล้จะตายก็อาจจะใช้ skill หนึ่งเพื่อช่วยฟื้นเลือดอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ตีตีตีไปมันก็เริ่มมันก็เก่งแล้วนะครับสำหรับคิซารุนะแต่ว่าใน rank สูงๆนี่อาจจะแค่ตีตีตีอย่างเดียวไม่ได้นะก็ต้องหาจังหวะเล่นกันสักหน่อยเพราะว่า rank เขาเรียกว่าอะไร rank สัก SS ขึ้นมานี่ก็รู้เชิงกันเอ้าเฮ้ยกดสวนเอ้าโอ้โหผมกดผิด ผมว่าน่าจะตุยช่วงนี้ตัวเรียบร้อย ตุยจริงด้วย <coughs> มาฮะไอเราก็นึกว่าเราจะหายไอแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้หายดีนะก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้ามีไอแทรกอะไรอย่างนี้นะ ก็คือคิซารุถ้าเจอคิซารุด้วยกันนี่คืออย่าถ้าเขาเลือดเต็มอย่าไปสาด skill ใส่นะเสีย skill ฟรีต่อยแม่งไปก่อนเลยแล้วกัน ลุกขึ้นมา skill โอเคสวยฮะ32,000ยัดเข้าไปจุกๆโอ้โหลูฟี่ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยทีนี้ คือมันอึดโอ้โห คือมันอึดมากนะลูฟี่นะครับ เราจะเอามันลงยังไงเนี่ยเพื่อนโซโล่โอ้โหโดนแม่งเคาน์เตอร์อีกคือมันยืนทั้งวันอ่ะตอนนี้มันเลือดเต็มแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงเนี่ยโอ้โหนี่ไง หน้าแหกเลยแล้วเหลือ1 นาทีผมจะทันไหมเนี่ยเวล91ด้วยมันจะโหดอะไรสำนั่นนะเพื่อนเอาคิซารุมาต่อเลย เขาเรียกว่าเกมไว เราต้องเติมเพื่อนแล้วครับถ้าเราไม่เติมเพื่อนตอนนี้นี่คือแพ้นะครับ40วิ30วิแล้ว ยังไงนิกะเอาไม่ออกด้วยไปสักทีไปซะไป ไปสักทีเถอะ ผมจะกันมันยังไงเนี่ยผมจะสู้มันยังไงเนี่ยคิซารุมันแบบว่าเล่นเชิงกับนิกะได้เยอะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชนะนิกะนะเพราะว่านิกะนี่มันออกแบบมาเพื่อกระทืบคิซารุโอเค skill หลบเข้ามาเอ้าเฮ้ยเราได้นิกะมาด้วยว่ะแล้วก็ skill ยัดเลยโอ้โหสวยจัด ช็อตนี้ ผมไม่ได้จะว้าแบบเนี้ยท่านผู้ชมเข้าใจปะ <laughs> เอาเพื่อนเราดึงได้ว่ะงานนี้ก็ต้องยื้อฮะยื้อกันสักหน่อย ไปเอ้ยฝั่งนู้นคิซารุผมขอดึงสวนหรือว่าไม่ดึงสวนดีวะไม่ดิเอ้ยฝั่งนู้นคิซารุมันจะดึงสวน เดี๋ยวโซโลเอาโซโลแม่งไม่ไปกันด้วยผมไปกันเองนี่ไงผมเลือกที่จะกันก่อนก็จะปล่อยให้คิซารุมันดึงในชอปเปอร์มาช่วยชอปเปอร์มันมาช่วยดึงเอาเฮ้ยผมจะอันนี้ชอปเปอร์เฮ้ยอย่าไอ้น้องเหลือนิดนึงก็ยังดีโอเค โอ้ my god โอ้โหแม่งเกมนี้แม่งลุ้นใจจะขาดคือวิญญาณแทบจะหลุดเนื่องจากแบบเรากันบ้านคนสุดท้ายพอดีนะครับนะถ้าเมื่อกี้ถ้าชอปเปอร์มันดึงทันก็เอ๊ะนะครับนะมาฮะเราได้แต้มเท่าไหร่เราได้แต้มบวกมา134โอเคอุ้ย 2,915 แล้วนี่เราจะเกมไว้นี่อีก85แต้มแล้วก็จะได้แล้วเนี่ย อะไรมันจะไวขนาดนั้นนะมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า แป๊บๆมันจะโกหนึ่งละ มาฮะเป็น stage Impel Down รอบนี้น่าจะนัวน่าดู แต่ว่าอู้ฝั่งนู้นมีคิซารุเยอะซะด้วยมีนิกา2ตัวโซโลตัวหนึ่งอาคาโอ้ my god ฝั่งเรามีจินเบ โอเค ถือว่าให้หลอยธงได้อยู่นะแต่ว่าตัวจินเบมันก็พอที่จะ สู้อะไรเขาเรียกว่าอะไรป่วนคิสรุได้อยู่นะครับ มาฮะ 180,000ฝั่งเรามีแรงสูงไหมไม่มีใครมีกรอบเลยเขาอาจจะไม่ใส่กรอบก็ได้คิดในแง่ดีเดี๋ยวเขาอาจจะเล่นเก่งอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหฝั่งนู้นแม่งโชว์กรอบกันละนาวเลยคือกรอบสวยกันทุกคนเลยไง เอาละตื่นเต้นแล้วรอบเนี้ยถ้าแพ้ก็กิแต้มบนอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่อย่าเลยอย่าแพ้เลยนะครับมาฮะ ready แล้วไปเสีย let's go ผมขอดึงธง2ก่อนเลยแล้วกันให้จินเบมไปดึงธงแรกนะครับ เอ้ามันดึงธงแรกอ๋อธงแรกคือธงแรกของบ้านเราอะไร <laughs> คือธงแรกบ้านเราอะไรอย่างงี้ กราฟมันไปกราฟลงไป ผมจะสู้ตรงนี้ยังไงเอ้ยเอาเฮ้ยยาโอ้โหแม่งปิงถูกเวลาด้วย ปิงตอนจะเข้าธงพอดีอุ้ยนี่ไงโดนไปก่อนเอาสวยครับจินเบ เปิดสวยอย่างนี้เราฟันฟรีโอ้ฟันไม่โดนด้วยลบ ตั้งเคาน์เตอร์สวดเข้าไปเลยได้คิซารุมาตัวหนึ่งด้วยว่ะ skill ย้ำต่อผมกดนักสแปมซะด้วยตีฮะ เรามันก็นักสแปมไอเรามันก็นักสแปมไง อ้าวได้มาตัวหนึ่งตีอีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอ๋อเฮ้ยอันนี้มันคือ ping เหรอคือมันวิ่งไปไกลเกินสาดเข้าไปโดนไหมไม่โดนด้วยตีเอ้า ตียังไงงี้แหละโดน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเราดึงเอ้าเฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะดึงแย่งจินเบไอ้เมื่อกี้เราก็ไปดึงแย่งจินเบแล้วเอ้าแล้วไม่มี skill หลบด้วยโอ้ ขอโทษเลยเพื่อนผมขอโทษเลย ผม <laughs> ขอโทษเลยเมื่อกี้เผลอกดแย่งจินเบดึงนะครับ ถ้าจินเบมันดึงมันน่าจะเสร็จไปแล้วแต่ว่าผมกดผิดนะขออภัยนะครับเราก็เล่นมีผิดพลาดกันได้นะเอาเฮ้ยลุงแสงมาไงนี่เฮ้ยเอาไปหนึ่งหมัดโอ้โหหลับเลยสงสัยเลือดน้อยเอ้ยไม่ใช่ดิสงสัยแบบเขาเรียกว่าอะไรมีรอยแผล ลุงแสงมีรอยแผลนี่คือเจ็บนะโดนอะไรนิดหน่อยนี่เป็นวูบนะครับ ไปเราเดินไปต่อฮะ เมื่อไหร่ตรงนู้นจะเปิดก็ไม่รู้เอาเฮ้ยมันโดนดึงแล้วเพื่อนแซทเทิลไปเรียบร้อยอะผมส่งไปแล้วผมส่งฮอนคูไป มันเปิดกรงละเปิดกรงตรง30วิเอ้ยเราก็อุตส่าห์เดินออกมาเนาะ ยังไงไอ้ด้านบนลงมาซัดกันหน่อยไหมตัวอะไรโซโลปะ โซโลเอ้ยจึ๊บปึ๊บโอ้โหโล่30,000ตบตบตบถือว่าเรามีโล่กัน damage ได้ มาเดโซโล skill ดักโป้งเรียบร้อยอ๋อนี่แหละฮะ skill ดักของกราฟแบบตึงๆยังไงผมมี Impact ใส่ไปเลยโอ้ไม่โดนใครเลยว่ะ ไงคิสรุต่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ถึงว่ะระยะมันไม่ถึงอะ ยังไงคิสรุออกไปโอ้ไม่มีใครเลือดลดเลยเว้ยแล้วตุ่มจะสู้จะ ไปฮะไปเอาคิสรุมา <laughs> โอ้แล้วมันดึงเลยอะทีนี้แล้วแซทเทิลมาจ้วงทันไหมตี เลยเพื่อนเดี๋ยวเรา skill หนึ่งช่วย skill หนึ่งช่วยเปิดโอเคเราได้มาตัวหนึ่งว่ะสวยครับถือว่ากันดีเอาเฮ้ยมันมีตัว warp เข้ามาหาเรา โอ้โหผมจะหันไปตีก็ไม่ทันด้วยไอเราก็มัวแต่เดิน มาดิหลบอ้าวสวยทีนี้โอ้โหโดนแต่ดีนะไม่ตาย โดนแข็งโดนแข็งตบปุ๊บเอ้า ไอเราก็หลับไวซะด้วยไงไอเราก็ง่วงไงเอาให้โดนแข็งว่ะมันจะโดนดึงแล้วเพื่อนเกมนี้มันจะเล้าใจเกินไปละ ตรงกลางเพื่อนตรงกลางคิซารุโอ้โหไม่ใช่คิซารุดิคุซันคุซันฝากด้วยคุซันด้วยคุซัน ยังไง skill เข้าไปเลยหลบเข้าไปต่อยนัวแล้วตรงนี้กูใส่นัวแล้ว12 วิ 11 วิไม่น่าทันว่ะเอาให้เพื่อนดึงเยอะเอาให้เพื่อนดึงทันเลยเพื่อนดึงทันได้เพื่อนดึงทันได้เพื่อนดึงทันได้กันฝากเพื่อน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 ต้องฝากเพื่อนกันเลยเพื่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรต้องฝากเพื่อนกันแล้วกด skill หนึ่งช่วยไปก่อนกด skill หนึ่งปรูดเข้าไปโอ้โห ดีนะทันไม่งั้นแสบซ่านโอ้โหพลิกล็อก10 วินาทีสุดท้ายไงกดไลค์ให้เลยฮะเซตเทิลนะ ไม่ได้เขานี่เราแพ้ไปแล้วนะครับนะ โอเคฮะแต้มเราก็ฆ่าไป6ตัวนะ6,000 แต้มนะโอ้ยขึ้นแล้วครับโกหนึ่งนะ 3,500 แต้มนะครับ rank ต่อไปสถานีต่อไปคือแพลตินัม2แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ โอเคขึ้นโกหนึ่งเรียบร้อยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะถ้า เขาเรียกว่าอะไรมีเวลาว่างนะผมจะเอาให้ถึงแพลตินัม2นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ